ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ลมแรงนะครับ เราไม่ได้ไปไหน <laughs> ออกล่าไม่ได้นะครับ เพราะลมแรงมากเลยนะครับ เราก็จะมาทำการขยายผักกาดกระจ้อนกันนะครับ <laughs> ก็มันจะมีเป็นบางต้นที่พอ อ่าหยิบไปขยายได้แล้วนะครับ ก็จะมีเป็นบางต้นไม่เยอะนะครับ เราก็จะ อ่า <coughs> ไปทำการเหน็บในแปลงใหม่นะครับ เพื่อขยายออกไปให้มันกว้างๆไปจะได้ ขยายได้เดินได้นะครับ ตอนนี้ก็มี บางเล็กน้อยครับ มาดูกันครับ นี่ครับ เราจะขยาย อย่างต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ใบจะประมาณนี้นะครับสองใบสามใบนะครับ เราก็จะนำไปขยายเราก็จะถอนถอนแล้วก็นำไปขยายแปลงใหม่นะครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็จะเป็นการ แออัด ก็เป็นแปลงเพาะนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาหลงทาง วานไปครับ <coughs> กับการขยาย เมื่อเราไปไหนไม่ได้เราก็มาเข้าสวนกันนะครับ <laughs> ทำการ ขยับขยาย นะครับ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้กับแปลงผักนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็แออัด ยัดเยียด ก็อย่างนี้นะครับ การ ปลูกผักนะครับ นานๆเราค่อยมา ขยับขยายเขาทีนะครับ ครับ เราก็จะทำการขยับขยายเพื่อให้ต้นที่ที่อยู่จะได้ขยายด้วยนะครับ ทีละต้นไปนะครับ มาเลือกดู ว่า ต้นไหนใหญ่แล้ว รากเขาก็จะมีเริ่มมีรากนะครับนี่ครับ แต่ถ้าต้นเล็กๆก็จะไม่ค่อยมีรากนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะให้ดูครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ จะไม่ค่อยมีรากนะครับ มีอยู่แต่ไม่เยอะนะครับ เราก็ ค่อยขยับขยายกันไปนะครับ มันก็จะมี ต้นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ เราก็จะทำการค่อยๆถอนขึ้นนะครับ เราจะดึงพรวดพลาดพรวดพลาดเลยไม่ได้นะครับ เพราะรากจะขาดนะครับ เพื่อทำการขยายพันธุ์นะครับ นะครับ ก็จะมีต้นใหญ่ๆของเขาอย่างนี้นะครับ เราจะเก็บต้นใหญ่ๆ ที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์ นะครับขยายแปลงนะครับ ไปครับ ถ้าเอาไว้ตรงนี้ก็จะแออัดกันอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยโตนะครับ แต่อยากให้กินใบโตๆใบใหญ่ๆ เราก็ขยับขยายกันไปครับ ส่วนแปลงเราก็ ทำไปแล้วนะครับ ทีนี้บ้านๆของเรานะครับ ไม่ได้ไปไหนเราก็ มาเข้าสวนกัน การขยับขยายแปลงผักของเรานะครับ นะครับ อาจจะเต็มกำมือ เราก็จะเก็บไปอย่างนี้แหละครับทีละเล็กทีละน้อยนะครับเราจะไม่เก็บไปทีละเยอะนะครับ เต็มกำมือแล้วก็ ไปก่อนครับ เก็บขยายไปก่อนครับ นี่ครับ ไปครับ เหยียบขยายกันต่อนี่ครับ คือแปลงของเรานะครับที่เราทำเอาไว้นะครับ พร้อมที่จะลงนะครับ ก็จะมีขยับขยายมาแล้วละครับ แต่ไม่รู้ว่าจะติดให้เราหรือเปล่า ครับ นี่ครับ ไม้สำหรับขยาย <laughs> เราก็จะเรียง รากให้อยู่คู่กันนะครับ ที่ใส่คู่กันไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ามันจะเป็นบางต้น ที่ติดให้เรา ต้นที่ไม่ติดนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ เราจะเหน็บลงไปแล้วก็บีบ ซึ่งซึ่งรากเขาจะยาวมากนะครับเนี่ย ลำต้นกับไอ้นี่ จะยาวมากนะครับ ครับ เราก็จะเหน็บให้ให้สุด นะครับ ดู ครับ ค่อยทำไปครับ เราไม่รีบไม่ร้อนครับ ค่อยๆจัดไป วันละเล็กละน้อยนะครับ เราทำกินเองครับ เราไม่ได้ทำ เพื่ออย่างอื่นนะครับ เราก็จะขยับขยายของเรา ทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะไม่รีบร้อน ค่อยๆจัดไปทีละเล็ก วันละเล็กวันละน้อยนะครับ ครับ สวนเกษตรแบบบ้าๆหลอกๆครับ ไม่รู้มันทำอะไรทั้งวันๆไม่ทำอะไร ไปหาเลาะ ถือปืนออกไปหาเลาะ กลางวันมันก็บ้าๆนอน อยู่กับโทรศัพท์นะครับ ก็บอกว่าผมบ้า <laughs> ผ่านไปครับ ตามวิถีของใครของมัน แล้วแต่จะว่ากัน ผมไม่ ซีเรียส เรื่องพวกนี้ครับ ต้นมะเขือพวงนี่ผมก็ไม่เอาออกนะเนี่ย ก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละ เป็นต้นมะเขือพวงนะครับ ดินตรงที่มันไม่ ไม่นิ่มให้เราก็ต้องใช้ไม้อย่างนี้แหละครับ ในการเสียบ น้ำร่อง เพราะว่ารากเราต้องเอาลงยึดนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆ บางคนก็จะบอกว่ามันถี่นะครับเนี่ยไม่ถี่นะครับ คือ เราปลูกไว้กินนะครับเราก็จะ ทำแบบนี้แหละครับ ไม่ ไม่ต้องการความกว้างไม่ต้องการใบหนานะครับ เพราะว่าเราจะได้เก็บกินนะครับ เวลากินนี่ สะบั้นหันแหลกแล้วก็เร็วมาก <laughs> โอ้รู้สึกเสียงไม่ค่อยดีครับเสียงแหบหายาสมุนไพรกินดีกว่าครับ <coughs> พอเวลา เสียงแหบอยู่ในสวนเรา มี ของที่สามารถ ปรับเปลี่ยนถ้าเสียงไม่ค่อยดี นี่นะครับ เป็น ยอดแมงลักนะครับ ถ้าใครที่ เป็นหวัดคัดจมูกนะครับ น้ำมูกไหล ไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ใบแมงลักนะครับยอดแมงลัก เป็นหวัดคัดจมูก ไม่ต้องใช้ยานะครับ หรือว่าเจ็บคอก็ได้นะครับเก็บมาสดๆอยู่ในสวนของเรานะครับ ก็ปลอดสารเคมีอยู่แล้ว เพิ่งรดน้ำไปเมื่อเช้า <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปล้างน้ำอีกนะครับ เราก็จะอย่างนี้เลยครับ เครื่องกลิ่นมันจะขึ้นจมูก เคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยอืดกลืนลงไปนะครับ มันจะชุ่มคอนะครับแล้วก็ จมูกเราจะได้โล่งขึ้นนะครับ นี่คือ อ่าเป็นสมุนไพรเล็กๆน้อยๆครับในสวน สามารถทำให้เราเสียงใสชัดเจนยิ่งกว่าเดิมได้อย่างนี้แหละครับ นะครับของกินง่ายๆนะครับ อุ้ย มาเจอของแปลกครับ ไม่รู้เขาจะรีบไปไหนครับ มาดูหน่อยครับ ดูครับ ความรีบของ สิ่งที่เราปลูกนะครับ ดูครับ ต้นเล็กนิดเดียวเองครับ <laughs> มีดอกมีลูกนะครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้เขาจะรีบไปไหนนะครับ เป็นแตงกวานะครับแตงกวาเล็กนะครับที่ซื้อ อของเข้ามาปลูกนะครับ <laughs> ไม่รู้เขาจะรีบไปไหนยังไม่โตไปถึงไหนเลยดูสิครับ จะเป็นลูกแล้วโอ้ยจะรีบไปไหนเนาะ ดูครับ อ่า ข้าวโพดก็เพิ่งขึ้นนะครับ ต้นถั่วก็เพิ่งขึ้นนะครับ ต้นถั่วนี่ครับถั่ว เนี่ยในสวนของผมก็จะผสมปนเปกันอย่างนี้แหละครับต้นถั่ว อ่าข้าวโพด แตงกวานะครับ อันนี้เป็นอ่า อ่าอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ อะไรไม่รู้จำไม่ชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ที่เป็นฝักเอ่อเป็นลอนเป็นลอนหยิกๆอะอะไรล่ะ ถั่วพูถั่วพูถั่วพูครับถั่วพู นี่ครับ ไม่รู้เขาจะรีบไปไหนนะครับ ไปดูไอ้ที่เหน็บพร้อมกันแต่ยังไม่ไม่เป็นอะไรนะครับ มาดูครับ นี่ครับ เหน็บพร้อมกันนะครับ เนี่ย แตงกวา พร้อมกันยังไม่ไปไหนเลย ส่วนทางโน้นเอาแล้วครับ มีลูกให้เราแล้วไม่รู้จะรีบไปไหน <laughs> เออ ไปครับ ขอเวลาไป เหน็บผักกันต่อ ได้ชมความสวยงามของสวนบ้าๆ แล้วก็ มีเอ่อ เล็กๆน้อยๆกับ สมุนไพรเล็กๆน้อยๆ แก้เจ็บคอแล้วก็ ทำให้จมูกโล่งนะครับ ช่วงนี้ อากาศ เย็นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับ อากาศเย็น ทำให้เราเป็นหวัดคัดจมูก หายใจไม่สะดวกนะครับ ก็บานไปครับ ก็จะมีถ้าเราปลูกเอาไว้เราก็สามารถเก็บกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับผม ขอเวลามา ขยายพันธุ์ผักกระจ้อนต่อ นะครับ ก็ชอบก็กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ขอเวลาไปทำต่อทำงานต่อนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ